เมื่อคำพูดเล่นเพียงประโยคเดียวทำให้เธอหายไปห้าปีเต็ม แต่วันนี้เธอกลับมาพร้อมความลับและเงาที่ตามติดเธอ ใครกันแน่ที่ต้องถูกขอให้ปล่อยมือ เขาพูดเล่นจนสาวหนีไปห้าปีหวนกลับมาซิลรุ่นใหญ่ตามง้อให้วุ่นคุกเข่าขอให้เธอเปิดใจอีกครั้ง แสงส้มอ่อนจากโคมไฟสาดผ่านผ้าม่านบาง กลืนเข้ากับความเงียบในล็อบบี้โรงแรมหรู เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้อง เตือนให้หัวใจของเขาเต้นรัว เธอเดินผ่านมา ใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ แต่ดวงตานิ่งงันนั้นทำให้เขาแทบลืมหายใจ กลิ่นน้ำหอมเย็นๆที่เขาจำได้ไม่ลืม ลอยปะปนมากับกลิ่นกาแฟเข้ม ชวนให้ภาพในอดีตพุ่งกลับมารวดเร็ว ห้าปีที่แล้ว เขาพูดเล่นเพียงประโยคเดียว คำพูดที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น แต่เธอกลับหันหลัง และหายไปจากชีวิตเขา ตอนนี้เธอยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจช้าและมั่นคงของเธอ แต่ไกลเกินกว่าจะสัมผัสได้ ดวงตาของเธอสั่นวูบเพียงเสี้ยววินาที ราวกับบางสิ่งในใจยังไม่ถูกเปิดออก เขาก้าวเข้าไปช้าๆหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสะท้อนในหน้าอก แสงไฟสะท้อนบนพื้นหิน ราวกับกำลังชี้นำเส้นทาง ที่เขาหนีมาตลอดหลายปี เขาคุกเข่าลงกลางล็อบบี้ เสียงอื้ออึงรอบตัวค่อยๆเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ดังก้องในหู สายตาของพนักงาน และแขกทุกคนจับจ้องมาที่เขา แต่เขาไม่สนใจ ไม่อีกแล้ว สายตาของเธอเริ่มสั่นไหว ลมหายใจสะดุดเล็กน้อย เหมือนบางอย่างในอกกำลังแตกออก เธอยืนแข็ง ปลายนิ้วสั่น ราวกับกำลังต่อสู้กับความรู้สึกบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้ เขาเงยหน้าขึ้น สบตาเธอโดยไม่หลบหนี แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนในดวงตาของเขา มีทั้งความเสียใจ และความหวาดกลัว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด เขาจะไม่ปล่อยให้เธอเดินจากไปอีกครั้ง เสียงลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้น ฝ่ามือกำแน่น เหมือนร่างกายกำลังปฏิเสธความรู้สึกที่หัวใจยืนยัน บรรยากาศเริ่มกดทับ เหมือนอากาศกลายเป็นของแข็ง และทุกสายตากลายเป็นเงาที่กดทับลงบนหัวใจเธอ ฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง ช้า หนัก มั่นคง เสียงนั้นหยุดลงข้างตัวเธอ ราวกับโลกทั้งใบถูกกระชากให้หยุดหมุนทันที กลิ่นน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งแทรกเข้ามา เย็นกว่า เข้มข้นกว่า และชัดเจนเกินกว่าจะเป็นกลิ่นของความบังเอิญ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของชายคนที่เพิ่งหยุดยืน รอยยิ้มที่เขาไม่คุ้นเคย แต่กลับทำให้หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ บรรยากาศหนาวเย็นลงอย่างประหลาด เหมือนมีบางอย่างกำลังเริ่มต้น และอาจพลิกทุกอย่างที่เขาคิดว่าได้เตรียมใจไว้แล้วชายคนนั้นขยับเข้าใกล้ ดวงตาคมมองลงมาที่เขาที่ยังคุกเข่า เหมือนนักล่าที่กำลังประเมินคู่ต่อสู้ เสียงทุ้มชัดเจนดังขึ้น ห้าปีนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว คำพูดนั้นแทงทะลุความมั่นใจทั้งหมดที่เขาพยายามสร้างขึ้น ราวกับโลกทั้งใบสั่นไหว หญิงสาวไม่พูด แต่การเบนสายตาหนีเพียงเสี้ยววินาที คือคำตอบที่หนักกว่าเสียงใด เขารู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากปอด กลิ่นน้ำหอมเย็นเฉียบของชายแปลกหน้าตีขึ้นจมูก แทนที่ความทรงจำหอมอ่อนที่เขายึดถือไว้ทุกคืน เสียงลิฟต์ดังติ้ง แต่ไม่มีใครขยับ เหมือนทั้งล็อบบี้ถูกตรึงด้วยความเงียบ ปลายนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอไม่ขยับออกห่างจากชายคนนั้นแม้แต่นิดเดียว ความจริงบาดลึกกว่าคำพูดใด เขาพยายามกลืนก้อนแข็งในคอ ความเจ็บปวดกัดกินจากด้านใน แต่สายตายังไม่ยอมหลบ ห้าปีที่เธอหายไป ฉันตามหาเธอทุกที่ ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกเงาที่คล้ายเธอ ทำให้หัวใจฉันแตกซ้ำแล้วซ้ำอีก เธอหลับตา ขนตาสั่น เหมือนกำลังขังเสียงร้องไว้ในอก ชายคนนั้นยิ้มบาง แต่รอยยิ้มไม่อบอุ่น เหมือนคมมีดหุ้มกำมะหยี่ ตอนนี้เธอไม่ต้องเจ็บคนเดียวอีกแล้ว เขาเอ่ยต่อ จงใจเน้นเสียงทุกคำ ความหมายชัดเจนจนน่าหวาดกลัว ไม่ใช่เพียงคำปลอบ แต่เหมือนคำประกาศกรรมสิทธิ์ หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหู เลือดสูบฉีดจนปลายนิ้วชา ความร้อนและความเย็นปะทะกันจนเวียนหัว เธอเปิดตาช้าๆ มีหยดความรู้สึกบางอย่างสะท้อนในนั้น ทั้งสงสัยหวั่นไหวและกลัว เรื่องมันไม่เหมือนเดิมแล้ว น้ำเสียงเธอเบาแต่คมพอจะตัดลมหายใจเขา เขารวบรวมลมหายใจ เสียงหัวใจดังรัว แต่สายตายังคงแน่วแน่ ฉันไม่ขอให้เธอลืมทุกอย่าง ฉันขอเพียงโอกาสเดียว ให้ฉันพิสูจน์ ว่าฉันโตขึ้นจริง และฉันไม่ใช้คำพูดเล่นเพื่อทำร้ายเธออีก รอบตัวเงียบสนิท จนได้ยินเสียงช้อนกระทบถ้วยจากร้านกาแฟไกลๆ เธอขยับริมฝีปาก แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่คำตอบที่เขาเฝ้ารอ โอกาสไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเพราะขอ มันเป็นสิ่งที่ต้องแลกด้วยบางอย่าง และบางครั้ง ราคามันสูงเกินกว่าที่ใครจะจ่ายไว้ ชายแปลกหน้าหันมามองเขา แววตาเย็น เหมือนกำลังสนุกกับความเจ็บปวดที่เห็นตรงหน้า และเธอไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเพียงลำพังอีกต่อไป คำพูดนั้นหนัก เหมือนประตูเหล็กปิดลง แต่แสงสุดท้ายที่เคยส่องเข้ามาในหัวใจเขา เขารู้สึกเหมือนพื้นที่ในอกกลายเป็นช่องว่าง กว้างลึกจนไร้ก้น แต่ก่อนที่ความสิ้นหวังจะท่วมท้น ดวงตาของเธอหันกลับมาสบเขาเพียงเสี้ยววินาที ความวูบนั้น ไม่ใช่ความเฉยชา มีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่เธอพยายามกดไว้ บางอย่างที่ชายแปลกหน้านั้นไม่ควรเห็น และถึงแม้เธอจะยืนข้างชายคนใหม่ แต่หัวใจของเขาบอกชัดเจน เรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้น ไม่ใช่ตอนจบ ในความเงียบที่กดทับ เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังแผ่ว เหมือนเตือนว่าทุกวินาทีที่ผ่านไป กำลังพาเข้าสู่เกมใหม่ เกมที่เดิมพันไม่ใช่แค่ความรัก แต่คือความลับในอดีต ที่ทั้งสามคนต่างไม่พร้อมจะเปิดเผย แววตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความโกรธ แต่เหมือนความกลัวที่พยายามซ่อนให้ลึกที่สุด และเขารู้ทันทีว่า ห้าปีที่เธอหายไป ไม่ได้พรากเธอเพราะคำพูดเล่นของเขาเพียงอย่างเดียว มีบางอย่าง หรือบางคน ทำให้เธอจำเป็นต้องหนี และคำถามที่เขาไม่เคยกล้าถาม เริ่มดังขึ้นในหัว ชัดขึ้น หนักขึ้น เธอสูดลมหายใจเข้าลึก เหมือนรวบรวมความกล้าจากอากาศที่มีไม่มากพอ สายตาเลื่อนผ่านเขาไป แล้วหยุดนิ่งที่กระจกเงาบานใหญ่ด้านหลัง ราวกับกำลังจับตาดูใครบางคน ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ชายที่ยืนข้างเธอ แต่บางเงาไกลออกไป แวบหนึ่งของความหวาดระแวง ฉายชัดเกินกว่าจะเป็นเพียงความกังวลธรรมดา เหมือนเธอเคยถูกจ้องตามมาเป็นเวลานาน เขาหันกลับตามสายตานั้น แต่เห็นเพียงเงาคนในกระจก สะท้อนซ้ำไปซ้ำมาในแสงไฟอ่อน เสียงแอร์ดังเบาๆ แต่สำหรับเขามันเหมือนเสียงพายุ ที่กำลังหมุนวนอยู่ในอก ชายแปลกหน้ายกคิ้วเล็กน้อย เหมือนรู้ดีว่าเธอกำลังคิดอะไร หรือกำลังกลัวอะไร เขาก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าว ยืนคั่นระหว่างเธอและความว่างเปล่าตรงหน้า ท่าทางเหมือนใครสักคนที่คุ้นชินกับการปกป้อง หรือการควบคุม ทุกอย่างอยู่ในการดูแลของฉันแล้ว น้ำเสียงนิ่ง แต่เฉียบจนบาดหู เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น ปะทะเข้าที่หน้าอก เหมือนกำแพงใสแต่แข็งแรง หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ แรงจนรู้สึกถึงชีพจรบนปลายลิ้น ความไม่สบายก่อตัว เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอช้าๆหญิงสาวเหมือนอยากพูดอะไร ริมฝีปากขยับ แต่หยุด เหมือนถูกคำบางคำกักไว้ เขาจ้องมองเธอ พยายามค้นหาความจริงผ่านดวงตาของเธอ และเขาเห็นมัน ประกายแห่งความช่วยเหลือ เล็ก ซ่อน แต่ชัดเจน ไม่ใช่ผู้หญิงที่ตัดใจ ไม่ใช่ผู้หญิงที่เริ่มต้นใหม่อย่างสงบ แต่เป็นหญิงสาวที่กลับมาพร้อมบางสิ่งติดตาม ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของเธอ สั่นเบาๆ แต่ทำให้เธอสะดุ้งเหมือนเสียงปืน เธอรีบกดปิด ไม่แม้แต่จะมองหน้าจอ เหมือนรู้ดีอยู่แล้วว่ามันคือใคร เขาสังเกตเห็นตัวเลขที่ฉายบนหน้าจอเพียงเสี้ยววินาที Unknown Caller คำเรียบง่ายที่ทำให้บรรยากาศเย็นเยือกลงทันที เธอกำโทรศัพท์ไว้แน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือจนข้อนิ้วซีด ชายแปลกหน้าก้มเล็กน้อย พูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง เราไปเถอะ มีเรื่องต้องคุยกัน เธอลังเล หันมามองเขาอีกครั้ง เหมือนอยากทิ้งอะไรไว้ หรืออยากให้เขาเข้าใจบางอย่างโดยที่ไม่ต้องพูด ดวงตาคู่นั้น มีทั้งคำขอบคุณ คำขอโทษ และคำเตือนที่เงียบงัน เขาอยากคว้าข้อมือเธอไว้ อยากถามว่าเธอเจออะไรมา อยากพูดคำว่าขอโทษอีกพันครั้ง แต่ร่างกายกลับขยับไม่ออก เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว ไม่ใช่กลัวคำตอบของเธอ แต่กลัวสิ่งที่อาจยืนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ เธอเดินผ่านเขาไป กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยผ่าน ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและคำถามนับไม่ถ้วน เขาหันมองตาม เห็นเธอเดินเคียงข้างชายแปลกหน้า เหมือนภาพที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่กลับเป็นจริงอยู่ตรงหน้า ไฟในล็อบบี้สะท้อนเงาทั้งคู่ ยาว บิดเบี้ยว เหมือนมีเงาที่สามเดินตาม แต่ไร้รูปร่างให้จับต้อง และในวินาทีที่เธอกำลังจะลับสายตา โทรศัพท์ในกระเป๋าเขาก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าเดียวกับที่เธอได้รับเมื่อครู่ หน้าจอขึ้นข้อความ Unknown Caller การสั่นเบาๆของมัน กลับทำให้หัวใจเขาชาไปทั้งร่าง เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ แสงไฟอบอุ่นไม่อุ่นอีกต่อไป เหมือนทุกอย่างกำลังถูกปลอมแปลงด้วยความสงบที่ไม่จริง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัด การกลับมาของเธอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเสียงสั่นของโทรศัพท์ในมือเขาตอนนี้ คือจุดเริ่มต้นของบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่ความรักอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เป็นความลับ เงา และการตามล่าที่เขายังไม่รู้ว่าอยู่ฝ่ายไหน เขาจ้องหน้าจอ สายยังคงสั่น ชื่อผู้โทรยังคงว่างเปล่า และลึกๆในอก เขารู้ ว่าถ้าเขารับสายนี้ ทุกอย่างในชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขามองหน้าจอที่ยังสั่น แต่คราวนี้ เขากดรับ เสียงหายใจดังอยู่ปลายสาย ช้า หนัก ไม่เอ่ยชื่อ ไม่แนะนำตัว เพียงคำเดียว ที่ทำให้เวลาเหมือนหยุดหมุน ปล่อยเธอไป เสียงนั้นไม่ใช่เสียงขู่ แต่เป็นเสียงที่เปล่งออกมาจากบาดแผลในอดีต เสียงของคนที่เคยสูญเสียบางอย่าง เพราะผู้หญิงคนเดียวกัน เขาไม่ตอบ เพราะคำตอบที่เขาอยากพูด อาจทำร้ายใครมากกว่าหนึ่งคน ปลายสายเงียบ แต่ไม่วาง เหมือนทั้งสองต่างรอให้ใครสักคนยอมก่อน ท้ายที่สุด เขาเป็นฝ่ายถอนหายใจ ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเริ่มเข้าใจ บางความรัก ยิ่งไล่ตาม ยิ่งผลักไส บางความจริง ยิ่งอยากรู้ ยิ่งทำร้าย บอกเธอว่าไม่ต้องห่วงฉัน เขาพูดช้าๆชัดเจน ฉันจะอยู่ตรงนี้ แต่จะไม่ดึงเธอกลับมาด้วยมือที่บีบแน่นเกินไปอีกแล้ว ปลายสายเงียบไปนาน ก่อนเสียงนั้นจะตอบกลับ ครั้งนี้เบากว่า อ่อนกว่า ขอบคุณ ทันใดนั้นสายถูกตัด อย่างเรียบง่าย แต่ทิ้งน้ำหนักไว้มากกว่าที่คิด เขายืนอยู่ท่ามกลางล็อบบี้ ที่บัดนี้กลับมาเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยอีกครั้ง โลกไม่ได้เงียบอีกต่อไป เพียงแต่หัวใจเขาเรียนรู้ที่จะเงียบแทน เขาเดินออกจากโรงแรม ลมเย็นปะทะใบหน้า นำเอากลิ่นฝนลอยมาเบาๆ ท้องฟ้าเริ่มโปรยเม็ดฝน เขาแหงนหน้ารับมัน เหมือนยอมให้ฟ้าชล้างบางอย่างในใจ ความรักไม่หายไป เพียงเปลี่ยนรูป จากการไขว่คว้า เป็นการเฝ้าดูแลจากระยะที่ไม่เจ็บ เขาไม่รู้ว่าเธอจะกลับมาในวันหนึ่งหรือไม่ หรือชายคนนั้นจะเป็นคำตอบสุดท้ายของเธอ แต่ตอนนี้ เขาอยากให้เธอได้ปลอดภัย ไม่ใช่เพราะเป็นของเขา แต่เพราะเธอคือคนที่เขาเคยทำหล่น และเรียนรู้วิธีวางอย่างถูกต้อง เขาก้าวเดินบนทางเปียกฝน ใบไม้ร่วงปลิวผ่าน เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ทุกความทรงจำที่เคยเจ็บ แปรเปลี่ยนเป็นแรงผลักเบาๆ ให้เขาเดินต่อ และในความเงียบงันของเมืองที่เปียกฝน เขายิ้มจางๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักบางครั้งไม่ได้จบลงด้วยการได้ครอบครอง แต่จบลงด้วยการปล่อยให้ใครสักคน ได้มีชีวิตที่ควรเป็นของเขา แม้จะไม่ใช่เคียงข้างเรา แต่ก็ยังเป็นความสุขที่แท้จริง และเรื่องราวของเขากับเธอ ไม่ได้หายไป เพียงแค่จบอย่างงดงาม ในที่ที่ความรักควรหยุดลง ไม่ใช่ด้วยการสูญเสีย แต่ด้วยการยอมรับ และนี่คือบทสรุป ที่เขาเลือกเดินจากไป พร้อมหัวใจที่เติบโตขึ้นมากกว่าเดิม